สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้พี่เสืออยู่ที่ร้านลาบลาบอะไรสักอย่างนี่แหละฮะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปดูนะว่าชื่อร้านอะไรนะแต่ที่แน่ๆนะฮะชอบกระถางดอกไม้ของเขาที่หน้าร้านมากเลยนะเนี่ยฮะสีชมพูนะครับ สีม่วงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกสีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวถอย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  สีขาวนะฮะโอ้นะน่ารักมากเลยนะครับ อากาศร้อนนะฮะอากาศร้อนมากๆนะฮะวันนี้เดินทางมาถึงก็นะฮะชมดอกไม้ไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในร้านนะครับอ่ะไปดูไปดูนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศของร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดนะฮะล้างมือนะครับ นี่นะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะจุดบริการนะฮะล้างมือนะฮะตามมาตรการการป้องกันโควิดนะฮะ อ๋อเจอป้ายร้านนะไปดูป้ายกับเมนูนะทุกคนไปดูป้ายกับเมนูนะครับอ่ะ นี่ครับผมชื่อร้านลาบไก่งวงสกลนครนะฮะบายพาสนะครับ ลาบไก่งวงสกลนครบายพาสนะฮะอ่ะมาดูเมนูมีอะไรน่าสนใจครับ ลาบไก่งวงแปดสิบ ต้มไก่งวงร้อยยี่สิบ ทอดไก่งวงไม่มีนะฮะ ปลาส้มทอดแปดสิบนะฮะปลาส้มนึ่งทรงเครื่องร้อยยี่ โอ้นะเมนูแนะนำนะก็มีนะเนื้อโคขุนเสียบไม้นะเนื้อโคขุนทอด เสือร้องไห้ ทำไมเสือต้องร้องไห้ เสือหัวเราะเสือดีใจได้หรือเปล่า นะฮะเปิดบริการ สิบโมงเช้านะครับ ตอนนี้เวลาปิดก็เลื่อนนะครับ เพราะว่าเลื่อนเข้านะเลื่อนเข้าเนื่องจากเป็นช่วงมาตรการป้องกันโควิดนั่นเองนะครับอ่ะไปดูบรรยากาศด้านในครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มึงย้อน
ว้าว ว้าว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  ว้าวว้าว เป็นยังไง กล้องตก
กล้องตกครับกล้องตกซอย
กล้องล้มนะฮะ โอ้ เมนูน่ากินเราอยู่กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะครับ
พี่ฝั่งนู้น
นะอยู่กับกัปตันนะฮะ
ครับมานั่งกับพี่
กัปตันดัมซิ่งนะฮะ
ฝั่งนู้นคน
จักรีนะครับโกโก้นะฮะชาญชัยกินคนแรกแล้วนะฮะ
มามาพี่ ต้องมาอยู่กับไทยบ้าน
อดิศรนะฮะแอดนุกนะครับ นี่นะฮะเอ็มเดอร์นะครับบ่าวต้นแล้วก็ทนายของ
อันนี้เป็นลาบแล้วลาบหมูใช่ไหม ทุกท่านครับ อันนี้ถ่ายอยู่เปล่าถ่ายอยู่เปล่า
ครับผม
ตอนทนายกินข้าวเลย
นี่ครับนะ
ช่วงทนายชวนชิมนะครับ
ใจดีมากเลยติดแก๊สให้ครับ
อันนี้คือลาบอะไรนะฮะ
ต้มหมู
ลาบหมูนะฮะ
เนาะแต่เรามา
นมหมู
นมหมู
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้าน
ปลาส้ม
ปลาส้มทอด
โอ้โหยังไม่ต่อ
อ่าบักกะบกครับ
ฮะ
กระบอกกระบอก
บักกะบกครับ
จริงเหรอครับ
ครับ บักบกด้วยนี่
อ้าว
พี่ลีครับ บักบกครับ บักมกหมู อันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
ตลอดเลย
ฮะ
นี่นะบรรยากาศนะฮะเดี๋ยว
ทนายไม่มีโทรหา
ไม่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 เดี๋ยวไม่โทรตอนนี้ไม่ไม่ไม่คุยเลย
พี่เสือจะไปนั่งกินนะฮะ
เอ็มบอกว่าทนายยุ่งอยู่วันนี้
อืม
นี่นะครับ
วันนี้ไม่ต้องโทรมานะครับกำลังกินข้าวอยู่
มาพี่เสือมา
ครับ
นะครับ
กับตันย้ายไปอยู่นู่นแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวพึ่งไม่ไหวเดี๋ยวเขากินก่อนจะเป็นลม
พอดี พอดีทางนู้นทางนู้นคนน้อย
โอเคครับ
มือสั่นมือสั่น
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นช่วงเสือกินแซ่บแล้วนะฮะทุกท่านนะครับ
เฮ้ยมันไปไหนมันวะไอ้ดำเนี่ย
แนะนำว่าร้านนี้นะฮะน่ารับประทานจริงๆนะครับ
นี่ผัก
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ไอ้
อื้อหือ
นี่ไง
เดี๋ยวพี่เสือจะชิมนะฮะลาบหมูนะครับ
นี่ไง
ไฟไฟของร้านคือตัวไหนครับพี่
อ๋อเป็นเสือนี่กินหมูได้ใช่ไหมครับ
ร้อย
ได้ครับ
ร้อยห้าตัว
วันวันต้องมานั่ง
ที่หน้าถึงเป็นเสือห้องไห้
อืม
ด้วยอันนี้ด้วย
นะครับ โอเคครับผม
อืม แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวนะครับ
เจอไหมเนี่ย
อืม
อ้าวโอ้
ลาบหมูอร่อย
อยู่แผ่นปูน
อยู่ย้อนตรงข้ามแผ่นปูนไม่เห็นเหรอ
มาก ลาบหมูนะฮะแซ่บ
มีโซแวะเข้ามา
เดี๋ยวให้ดูปลาส้มนะฮะชัดๆนะฮะ
มึงไม่เห็นได้ยังไงร้านมันเริ่มอยู่หัวมุมไม่เห็น ร้านลาบไก่งวงสกลนครเนี่ยบายพาสเนี่ย
นี่ฮะปลาส้มนะครับ
คนอื่นก็มาถูกหมดมีมึงคนเดียวบอกไม่เห็นร้านไอ้มึงเอาคาถาบักตากันเปล่าวะเนี่ย กูบัก บักแล้วบักแล้ว โอ้โหขี้น้อยใจด้วยนะไม่กินแล้วโอ้โห เขาเตรียมอาหารไว้เพียบเลยมึงไม่กิน กูช่างโมโหเลยโมโหเลยโมโหอยู่ พี่ครับร้านพี่ไม่มีป้ายครับเขาบอกเลย
มีค่ะ คุณทนายคะเผอิญ
หาร้านไม่เจอ
ลืมมาหมดมีแต่แบล็ค
อ๋อไม่เป็นไรเขาจะถึงทีมงาน
เพื่อนทนายสมเกียรติหาร้านไม่เจอ
ทุกอย่างไม่เอาเนาะมีโหมีอะไรมีหมดแต่ยกเว้นลืม
ได้ดีกว่า
ดูเสือกินต่อนะครับ
ถ้ากินแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวมันบิน
นี่คือปลาส้มนะฮะอุ้ยผักชีเต็ม
คุณนายมี
พวกเราจะไม่ชอบสัตว์
เลยนะ
มีเบียร์ไหมครับ
ปีกครับ
มีค่ะเบียร์ค่ะมีทุกอย่างค่ะ
พวกเราเข็ดกันแล้วครับพวกเราไม่ชอบสัตว์ปีก
อืม ปลาส้มอร่อยมาก
ทางเรโอ
อืมพี่เสือล้างมือแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ปิดเลี้ยงครับ
นะฮะ จะกินต้นหอมแล้วนะฮะ
เหลือง
อะไรวีออนไม่อยู่
อืม
โยโย
ปลาส้มแซ่บมาก
เรโอครับ
เอาริโอนะคะ
ครับ
ปลาส้มสุดยอดนะ
กี่ขวด
มาที่นี่อย่าลืมทานปลาส้มให้ได้นะครับ
เอาขวดหนึ่งของเหล้าครับ
ขวด
วันนี้เราก็เกือบพลาด
อืมสุดยอดจริง
ถ้าเราไม่วันนี้
ขณะนี้มันก็ยังปีน
เราพลาด
ๆปลาส้ม
ฟุตบาท
สุดยอดอร่อยมากนะฮะ
ก็มีดวง
อืม
รสชาติเป็นไงพี่
ดีมาก
แบบไม่น้อยใจผม
ไม่เปรี้ยวมาก กำลังดีนะครับ
กินผักบ้างก็ได้นะครับ
ไม่เห็นนะไม่เห็น
อร่อยสุดๆนะฮะ
น้อยใจกูไม่กินละมีอย่างนี้ด้วยมึงหาร้านไม่เจอแล้วผิดเลยเนี่ย
เป็นยังไงครับ
พี่เสือครับกินผักบ้างก็ได้นะครับ
ครับ
กินแต่นมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ไม่เอาไม่พูด
มันบอกว่ามันกลับเข้ามาเข้ามาในซอยแล้วมันไม่เจอร้าน
นะฮะ
สรุปพี่ดำจะมาไหมคะ
รีวิวนะร้านลาบไก่งวงนะสกล
ไม่เอาไม่พูด
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
ร้านลาบไก่งวงสกลนครนะ
ร้านนี้
ก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะขอบคุณนะครับ
แล้วนี้ก็มีมะนาวให้ด้วย มีหอมให้ด้วย ถ้าคนไหน